จากมวยแถมสู่ราชาเข็มขัด ชีวิตของเพชรบุญชูต้องผกผันเมื่ออายุย่างเข้า สิบสี่ ปี ลุงของเขาตัดสินใจปิดค่ายมวย เนื่องจากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว หลังจากที่นักมวยทยอยเลิกชกกันไป เหลืออยู่ในค่ายเพียงไม่กี่คน ประจวบกับที่เสี่ยเลียมบุญธรรมเรืองยาวีเจ้าของค่ายมวยบ่อปลาบุญชูจากจังหวัดหนองคาย ติดต่อเอานักมวยจากค่ายของลุงไปอยู่ด้วยหนึ่งคน เพราะเห็นว่าแววดี เพชรบุญชูจึงมีโอกาสติดสอยห้อยตามไปด้วยในฐานะมวยแถม แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างมาก คว้าแชมป์เวทีมาตรฐานเป็นสิบสิบเส้น ต่างชาติยกย่องให้เป็นราชาเข็มขัด ด้วยสถิติชิงแชมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพชรบุญชูชิงแชมป์ครั้งแรก ด้วยวัย สิบสี่ ปีเท่านั้น และใช้เวลาเพียง สี่ ปี เจ้าตัวคว้าแชมป์ได้ถึง หก เส้น สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เขาคว้าแชมป์ได้ถึง สิบสี่ เส้น ด้วยสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิงแชมป์ไม่เคยพลาด ถือเป็นมวยเข่าตัวจริง ซึ่งในยุคนั้นการชิงแชมป์ไม่ได้ชิงกันง่ายๆ ถ้าฟอร์มการชกไม่โดดเด่นจริงๆ และเพชรบุญชูเป็นแชมป์ในรุ่นใดนั้น แอดมินได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วไปหาย้อนรับชมกันได้เลยครับ